พี่น้องเก็บเห็ดถั่วฝรั่งจ้า นี่ค่ะกำลังออกเลยค่ะ ได้บ่เนาะ ที่มันจากอันบ้านลูกชายพ่อใหญ่จ้ะ ก็เลยแวะมาเบิ่งนำจ้ะ มันออกแล้ว เก็บไปเลย นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวตีไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกรอบนึงจ้ะ บ่ได้เอามีดติดมานำเนาะ อร่อยด้วยจ้ะ แซ่บๆ ใส่ต้มยำ ชุบชุบ ได้บ่พี่น้อง บ่ได้เอามีดมาเนาะ สิพาลูกชายพ่อใหญ่ไปเก็บเห็ด ไปฝากเพิ่นแล้วก็พาไปเก็บอีกจ้ะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นฮู้นะจ้ะ ว่ามันเห็ดหยังกินได้แน่บ่ได้แน่จั่งซี้นะ ที่มาเก็บอยู่นี่ทุกปีเลยค่ะ เห็ดถั่วนี่ ชูโฮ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  ไปล้างน้ำทำความสะอาด งามจ้ะเห็ดถั่ว โอ้ย หักพี่น้อง อยู่เลิก มันอยู่เลิก ไปใส่ต้มยำ ไปใส่ต้มยำ แซ่บๆจ้ะ
Ooh, big.
เดี๋ยว big ย่า big ถั่ว big ไม่เอาจ้ะ เอา small.
Take small.
Yeah, I take small, yeah. Big หน่อย very nice. ไปต้องฟ้าวเฮ็ดเลยเด้อจ้ะนี่ มันพันสีอันนี้ มันสีเทา อะไรบ่นี่ ขามันก็ได้อยู่พี่น้อง ชุบ ชุบ อันนี้ได้บ่เนาะ อันนี้เทาแล้วเห็นบ่ เทามันเป็นสีดำเลยจ้ะ โอ้ย บ่ได้พี่น้อง จริงอันนี้เอาขามันก็ได้เด้อค่ะ โอ้ย น้อยพอออก โอ้ย อันนี้เทาแล้ว ให้ออก ออก ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ลองขุดก่อนจ้ะ เอายา เอายา หลายอยู่เด้จ้ะ รวมสิขึ้นพี่น้อง ความจะออก แซ่บ ตีมักกินค่ะ ตีมาจอบทุกปี บางปีก็มาบ่ทันค่ะ มันเฒ่าก่อนเนาะ ฝนตกดีหลายเพิ่นออกกันจ้ะ กำลังสิออกหลายๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาจอบใหม่ พุ้นน่ะข้างใน ข้างในพุ้นจ้ะ ลงไปใหม่ก่อน ป้าเอมลาวมักไปเก็บเนาะจ้ะ ป้าเอมอเมริกานะจ๊ะ ลาวมักไปเก็บ ลาวไปอันนี้ ไปช่วงแบบว่ามันมืด กำลังสิสว่างสว่าง สลัวสลัวนะจ๊ะ แล้วไปเก็บเอาเนาะ จ้า ออกเต็มเลยค่ะข้างในนี่ กำลังสิโผล่ก็มีจ้ะ ที่ไปเลือกเอาอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มันใหญ่เร็วเด้ค่ะ เห็ดอันนี้ ออกมามันก็ใหญ่เลย โอ้ย หัก คอหักพี่น้องเอ้ย ถ้าจะเหลียวดอกอื่นหักซ้ำ เป็นข้างใน ดอกงามๆจ้ะ พยายามรออีกจักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีพาพี่น้องมาทำความสะอาดขาเห็ดถั่วฝรั่งเนาะจ้ะ พอดีตีไปบ้านลูกชายพ่อใหญ่มาจ้ะ ก็เลยแวะมาเบิ่งเนาะค่ะ บ่ได้เอาหยังไปค่ะ บ่ได้เอามีดไปตัดขา บ่ได้เตรียมหยังไปเลยจ้ะ ก็เลยจะเอามาตัดอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดถั่วฝรั่ง ตีมักกินนะจ๊ะ มันแซ่บไหมคะ มันจะคือคล้ายๆเห็ด เห็ดฟาง เห็ดฟางบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วตีก็จะมาตัดออกจั่งซี้ แล้วตีเอาไปล้างน้ำออกรอบนึงจ้ะ เพราะมันมีทรายเนาะ ล้างแล้วก็ค่อยต้มจ้ะ แต่ว่าตีบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวกินเด้อพี่น้อง ตีจะต้มแล้วแช่แข็งไว้จ้ะ เพราะว่าตีกินเห็ดหลายตีเริ่มอันนี้นะคะ เขาหยังเกาะ เริ่มเบื่อเห็ดนะคะ ช่วงนี้เนาะ กินเห็ดผึ้งหวานหลายนะคะ ปีนี้ออกหลายเนาะ ตีกะผึ้งหวานตีกะเอามาตากแห้งนำจ้ะ ส่วนเห็ดมันปูตีก็ให้พี่พรลาวกลับไปบ้านเพิ่นนำจ้ะ ให้เพิ่นเอาไปสู่หมู่สู่หยังเพิ่นกินเนาะจ้ะ บ้านตีก็มีหลายอยู่แล้วนะจ๊ะ ตีขายนำ เก็บให้เพิ่นนำจ้ะเนาะ อันนี้ ตัวนี้ตีก็ขูดออกจั่งซี้เลยจ้ะ ขูดแบบนี้เลยค่ะ มื้อนี้ก็พาลูกชายพ่อใหญ่กับแฟนเพิ่นไปเก็บคือกันค่ะ เอาไปฝากเพิ่นนำ ก็ไปเก็บนำจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยากไปเบิ่งนั่นนะคะ เพราะว่าแฟนเพิ่นกำลังศึกษาเกี่ยวกับเห็ดอยู่จั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นซื้อหนังสือซื้อหยังมาเบิ่งจั่งซี้นะ แต่มันเบิ่งหนังสือมันบ่มีคนพาเก็บ มันก็บ่ฮู้อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแบบเบิ่งหนังสือแล้ว แต่ว่ามีคนพาเก็บ เพิ่นก็สิได้ฮู้จั่งซี้นะคะ บัดทีนี้ป่าบ้านเพิ่นมันอยู่ไกลๆเนาะ ก็เลยพาแวะไปเบิ่งค่ะ ก็บอกเพิ่นอยู่ค่ะ ถ้าแม่นเธอมักเก็บเห็ด เธอมาบ้านฉันเด้อ ก็บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นอยากมาก็ให้พากันมาจั่งซี้นะคะ จะพาไปเก็บ ตีก็เหลือจ่งที่ไว้อยู่ค่ะ จ่งไว้หลายหม่องที่แบบยังบ่ได้ไปเก็บนะคะ เดี๋ยวรอเพิ่นมา เฮาสิพาเพิ่นไปเก็บนะจ๊ะเนาะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วนี่เฒ่าเร็วเด้อจ้ะ แม่งกิน เห็ดถั่วเฒ่าเร็ว เก็บมาแป๊บๆก็เฒ่าแล้วจ้ะ อันนี้ตีต้องฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวทำความสะอาดแล้วก็ไปต้มเลยจ้ะ พี่พรลาวก็กลับมื้อเดียวกันจ้ะ มื้อเดียวกันที่กับตีไปบ้านลูกชายเนาะจ้ะเนาะ กลับพร้อมกัน ไปพร้อมกันจ้ะ ลาวมาก็แฮปปี้ดีพี่น้อง นี่จ้ะ พี่พรลาวก็น่ารักนะคะ ลาวแบบมาจั่งซี้ ลาวก็บ่ให้เฮายุ่งเฮายากอิหยังนำจั่งซี้นะจ้ะ อิหยังลาวก็ซื้อกันหยังมาจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ การอยู่การกินลาวก็ง่ายๆจ้ะ ลาวมักเข้าป่า ผัวลาวก็ แฟนลาวก็นิสัยดีจ้ะ อยู่ง่ายกินง่าย เฮ็ดหยังให้กินก็กินจั่งซี้นะคะ ส่วนมากกับข้าวเพิ่น เพิ่นมาอยู่นี่กับข้าวเพิ่นก็เป็นคนออกเองนะคะ เกือบส่วนมากเนาะจ้ะเนาะ ออกเองจั่งซี้ค่ะ ก็มาเฮ็ดกินนำกันจั่งซี้นะ เฮาแทบจะบ่ได้ซื้ออิหยังเลยค่ะ ลาวมาเนาะ มีแต่ลาวซื้อนะคะ แม้กระทั่งแบบของบางอย่างที่แบบเป็นของเฮาเองจั่งซี้ค่ะ ลาวก็ยังซื้อให้เลยจ้ะ บอกเลาอยู่ค่ะ อย่าซื้อ อย่าซื้อ แล้วจะจ่ายเองจั่งซี้ค่ะ เลาจ่ายให้หมดพี่น้อง เงินเด็กน้อยเลาก็ให้จ้ะ เลาบ่แม่นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เลารู้ว่าเราบ่มีเลาก็ซัปพอร์ตค่ากินค่าหยังจั่งซี้ค่ะ บ้านก็เช่า บ้านเช่าบ่แพงดอกจ้ะ เช่าอาทิตย์ละเพิ่นเอา 1,500 เนาะค่ะ แต่ว่าพี่พรเพิ่นก็ให้เพิ่มไปอีกเนาะจ้ะเนาะ ให้เพิ่มไปอีกก็ซื้อเบียร์ซื้อหยังให้จั่งซี้นะ เจ้าของบ้านเนาะจ้ะเนาะ เลามาจั่งซี้เราก็บ่ได้ลำบากใจสิพาเราแบบ พาเลาไปจั่งซี้ค่ะ เราก็เต็มที่กับเลานะคะ ทุกคนล่ะค่ะ ถ้าแบบมาเยี่ยมมาหยังตีจั่งซี้ค่ะ ตีก็เต็มที่นำจั่งซี้ค่ะ เลาไปก็คิดฮอดอยู่ค่ะ แต่ว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสก็มาจักปีละสองรอบเด้อว่า คุยกันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นส่งเมสเซจมาบอกว่า มันผ่านอยู่ค่ะ เอาเห็ดไปผ่านอยู่ว่าซั้นว่า ถ้าผ่านแล้วปีหน้าก็เอาไปอีกค่ะ ไปขายไปหยังนำจั่งซี้เนาะ เราได้มาแล้วเสียค่าเครื่องค่ารถค่าน้ำมันมาแล้วจ้ะ เอาไปหลายๆ เห็ดบ้านตีมันหลาย แต่ว่ามันบ่มีหม้องขายค่ะพี่น้อง ขายก็ขายตามหมู่บ้านจ้ะ หมดตามหมู่บ้านแล้วก็บ่ได้ขายแล้ว เฮ็ดไปก็คุยเม้าท์มอยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกใหญ่ๆ นี่ ตีเอามาบ่รู้มันเฒ่าบ่บุค่ะ นี่แนม นี่จ้ะ เดี๋ยวตีก็จะมาตัด ตัดแล้วก็ แต่มันก็ขาเอา ขาได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตีได้มีดอันนี้ ได้มีดตัดเห็ดใหม่ ได้มาห้าเล่มจ้ะ นี่พอแล้วก็จ่ายคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพากันไปเบิ่งร้านขายมือสองกัน ไปพ้อพอดีค่ะ นี่ ตีก็สิผ่า คันบ่ดำจั่งซี้ก็ได้ ถือว่าได้จ้ะ ตีก็สิผ่า ตีก็สิไปลวก เอาไว้ใส่ต้มยำ ต้มยำนะคะ แซ่บเด้พี่น้อง ขูดออกแบบนี้เลยจ้ะ คลิปลูกก็สิบ่ค่อยได้ลงปานใดพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าเราตีข้าวแต่ป่าแหมจ้ะ บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปให้ลูกค่ะ เด็กน้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียนจั่งซี้นะคะ ก็สิมีคลิปตอนไปบ้านพี่เพิ่นน้อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าตีว่ามันสั้นโพด แล้วตีจะไปลงกับคลิปอื่นนำจ้ะ นี่ค่ะ ติ๊ก็จะผ่าจั่งซี้เลย อุ้ย เด็กน้อยบ่อยู่ เด็กน้อยไปเล่นกับน้องสาวพ่อใหญ่จ้ะ มาฮอด กลับมาจากบ้านอ้ายก็แล่นหาน้องสาว หาอาเพิ่นเลยจ้ะ ไปร้านไทย ไปหาลูกชายพ่อใหญ่ไปร้านไทย แวะซื้อ ได้ไปทุเรียนมาแพ็คหนึ่งจ้ะ ไว้ซื้อไปให้ซุมเพิ่นกินนำ แต่ว่าย้านเพิ่นเหม็นพี่น้อง ย้านเพิ่นเหม็นทุเรียนค่ะ เลยบ่กล้ากินเนาะ เกรงใจเพิ่นนะคะ ก็เลยได้เอากลับมากินอยู่บ้าน แซ่บอยู่จ้ะล่ะพี่น้อง ราคาเท่าใดบุนี่ ติ๊กก็บ่ได้เบิ่งจ้ะ ลืมเบิ่งราคามัน สามคู่เท่าใดบุ เท่าใดก็กินเนาะจ้ะเนาะ ก็ซื้อผลไม้พวกลองกอง ซื้อไอ้ทับทิมเนาะจ้ะ โอ้ แม่นทับทิม อิหยังเกาะ อิหยังฮึ อิหยังเนาะ ติ๊ลืม ละมุดเนาะจ้ะ ละมุด เอาไปเพิ่นซิมนำจ้ะ ผลไม้ไทยบ้านเฮา ก็ไปเฮ็ดอาหารไทยๆให้เพิ่นกินจ้ะ ลูกชายพ่อใหญ่ลาวกินเผ็ดได้ค่ะ ลาวมักกินเผ็ด นี่จ้ะ เห็ดงามๆ พี่น้อง เอาไปลวกล้างน้ำดีๆ แซ่บ เอามาซุปก็แซ่บเด้อจ้ะเด้อ เอามาตำซุปแหม ตำแจ่วนี่แหมจ้ะ แซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดถั่วนี่ ต้มน้ำ จิ้มน้ำหนึ่ง ต้มใส่น้ำปลาแดก แล้วก็มาซุป มาตำๆ คือจั่งเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดซุป ซุปบักเขือนี่ล่ะจ้ะ แซ่บ สิโอยั่วไปนำกันเลยค่ะ แล้วก็เห็ดถอนสนตีไปเก็บอีกอยู่พี่น้อง พี่พรพาตีเก็บมาจ้ะ ครั้งแรกที่ตีกิน แซ่บพี่น้อง แล้วตีเห็นตีจะเก็บอีกค่ะ ตีบ่เคยเก็บจักเทื่อเด้อค่ะ มีพี่พรลาวมาแล้วบอกว่า มันแซ่บว่าซั่นว่า แล้วก็เลย ตีก็เลยเห็นพอดีค่ะ ก็เลยมาลองกินเบิ่ง เอามาเฮ็ดสุกี้กันมื้อนั้น มื้อเพิ่นสิกลับนะคะ แซ่บจ้ะ แต่มันเห็นตีก็สิเก็บอีกเนาะค่ะ เก็บมาต้มแช่แข็งไว้ให้กินเนาะ เพราะว่าส่วนมากเรากินแต่เห็ดมันปูเนาะจ้ะ ทุกปีเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็บ่เท่าใดจ้ะ แล้วปีนี้เห็ดผึ้งหวานหลายนะคะ หลายคักอีหลีจ้ะ เก็บนำบ่ทันเลยพี่น้อง มันเฒ่า เฒ่าเร็วแฮงเห็ดผึ้งหวาน ฝนตกทุกมื้อ บ้านตีนะคะ ตกทุกมื้อเลย อากาศก็เย็นนำจ้ะ มันก็เลยแบบ อันนี้ง่ายเนาะ แต่ว่าคลิปก็บางมื้อก็บ่ได้ลงดอกค่ะพี่น้อง เข้าแต่ป่าค่ะ มื้อตอบคอมเมนต์กับพี่น้องก็ตอบช้าเนาะจ้ะ ก็อย่าว่าติเด้อจ้ะเด้อ คลิปก็ลง บางมื้อก็บ่ได้ลงจ้ะ เก็บมาอยู่ได๋ แต่ว่าบ่มีเวลาลงคลิปเลยจ้ะ เพราะว่าไปกันตลอด ตื่นเช้ามาก็พากันไปเข้าป่านะคะ งามจ้ะ ไปค่ะพี่น้อง อุ๊ย 10 นาทีแล้วค่ะ แต่ตัดขาเห็ดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปรวมกันกับคลิปเก็บเห็ด เอ้ย เก็บอันเห็ดจ้ะ อันนี้เก็บอยู่ในเมืองพุ้นล่ะจ้ะ ขากลับ เก็บทุกปีหม่องหั้น มันเคยออกทุกปีจ้ะ ไปเก็บหม่องเก่าจ้ะ ง่ายๆ เลย แล้วก็เอาไปล้าง ล้างแล้วขาวจั๊วะ แล้วก็ลวกน้ำ ถิ่มน้ำหนึ่งจ้ะ แพ็คเลยค่ะ ฝรั่งบางคนเขามักมากเลยค่ะ นี่ คนเคยกินเห็ดน่ะจะรู้นะคะ ว่ามันแซ่บเนาะ คนที่เพิ่นบ่กล้ากินก็บ่ฮู้จ้ะ เมื่อก่อนตีบ่ฮู้จักกินค่ะ แฟนตีบ่เคยพากินเทื่อ เห็นอยู่แต่บ่เก็บเอา ทีนี้หมู่พ่อใหญ่ลาวเก็บไปกินจ้ะ แล้วก็เลยบอกเนาะค่ะ ก็เลยพากันมาลองซิมเบิ่งเทื่อแรก เออ มันก็แซ่บติ เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยไปเก็บทุกปีจ้ะ มันออกขึ้นแป๊บเดียวมันก็วายจ้ะ เห็ดซุมนี้เนาะ เราต้องฟ้าวไปฟ้าวเก็บนะคะ แต่มันออกบ่ได้หมดดอกค่ะ มันออกแค่ชุดแรก แล้วชุดที่สองก็มาอีกเนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ติ๊กก็จะขอตัวลาพี่น้องเฮาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอามาทำความสะอาดให้เบิ่งนำค่ะ วิธีทำความสะอาดเห็ดถั่วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะนั่งทำความสะอาดให้มันแล้วเนาะจ้ะ จะไปต้มเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวติ๊กทยอยลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ อาจสิตอบช้าแหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์ แต่ก็อย่าเพิ่งว่าติ๊กเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อติ๊กเข้าป่าเก็บเห็ดอย่างเดียวจั่งซี้ค่ะ มันบ่มีเวลามาตอบคอมเมนต์พี่น้องค่ะ นะคะ ค่ะ คลิปนี้ติ๊กขอตัวไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเรื่องใจการให้คลิปเตรียมจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย